มารีวิวนะครับตู้ control ของปั๊มรูทซึ่งใช้ระบบมอเตอร์ brushless ดี ซี นะครับ ร่วมกันระหว่างไฟบ้านแล้วก็โซล่าเซลล์ ในกล่อง control ก็จะประกอบไปด้วย ชุด กล่องควบคุมความเร็วนะครับ เป็นของ รถไฟฟ้านะครับ เป็น กล่อง brushless ขนาด สามพัน วัตต์นะครับ แล้วก็ชุด ไฟแผงเบรกเกอร์ไฟแผง เบรกเกอร์ไฟ เอ ซี timer เปิดปิดหม้อแปลง แล้วก็ Sino timer คุมโวลต์คุมกระแสเกินโวลต์ต่ำนะครับ แล้วก็ ชุดไดโอดผสมไฟ C filter ของหม้อแปลง แล้วก็ switching ของพัดลมระบายความร้อน ตามมาด้วย ไดโอด rectify ของหม้อแปลง ไฟที่ได้หลังจาก rectify แล้วจะได้ เจ็ดสิบเก้าจุดสอง โวลต์นะครับ ส่วนเจ้ากล่องตัวนี้ เป็น control ของบัส brushless ตัวนี้นะครับ ซึ่งต่อสายจากภาค control ข้างในออกมา แล้วก็จะแสดงสถานะแรงดันและกระแสที่ brushless กล่อง brushless ใช้นะครับ ในเวลาปัจจุบัน ส่วนตัวนี้ จะแสดงเปอร์เซ็นต์การหมุนของรอบมอเตอร์ ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยสั่งงานที่ วี อาร์ ตัวนี้ ครับ อันนี้ปุ่มเปิดปิดนะครับ สมมติผมปิด กล่อง control ก็จะหยุดการทำงานนะครับ ผม on กล่อง control ก็จะกลับมาทำงาน ปุ่มนี้จะกลับทางหมุนของมอเตอร์นะครับ ให้หมุนซ้ายหรือว่าหมุนขวา ถ้าสมมุติเราต่อสายไม่ถูก ต่อสายเรียงลำดับสีไม่ถูกนะครับ เราก็ไม่ต้องถอดออก เราก็มากดปุ่มตรงนี้เลย ได้เลย ส่วน แอล อี ดี สาม ดวงนี้ แสดงสถานะการทำงานของกล่อง brushless นะครับ ต่อมาจาก control ข้างใน เพราะว่าถ้าผมหมุน วี อาร์ นะครับ เดี๋ยวดูที่ แอล อี ดี นะครับ นะตอนนี้มอเตอร์กำลังหาเฟสอยู่ เอ้ย กล่อง brushless กำลังหาเฟสอยู่ แต่ว่าหาไม่เจอนะครับ เพราะว่าไม่มีมอเตอร์ สมมติผมกดปุ่มกลับทางหมุน ก็จะทำการสแกนหา นะครับ แอล อี ดี ก็จะย้ายที่ไปเรื่อยๆ แล้วแต่ว่าจะตกที่จังหวะไหน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกล่อง control เดี๋ยวจะเอามอเตอร์ ที่เขาบอกว่าห้าแรง มาลองต่อสาย free load ให้ดูนะครับ นี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ที่เขาว่าขนาด กำลังแรงม้าอยู่ที่ห้าแรงนะครับ ได้ทำการต่อสายแล้ว เรามาลอง จ่าย รอบดูนะครับ รุ่นนี้จะเริ่มทำงานที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนคันเร่งมอคันเร่งรถไฟฟ้าที่เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เริ่มหมุน เอื่อยๆแล้วนะครับ อย่าเร่งไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเคลมไว้อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้วัดนะ นี้ เป็นงานแก้นะครับ ฟรีโหลดกินกระแส ดี ซี อยู่ที่ สามจุดหกสี่ แอมป์นะครับ แรงดันตกมาเหลือ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราลองกลับทางหมุนมอเตอร์นะ เดี๋ยวผมให้มันหมุนช้าๆ เพราะว่าจังหวะมันหมุนเร็วมันไม่สามารถที่จะกลับทางหมุนได้นะครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ปุ่มกลับทางหมุนนะ สีเหลือง กดตุ๊บ ไม่ได้นะ ต้องลงสุด แล้วกดค้างไว้นะครับ ถ้าไม่ดูที่มอเตอร์ก็ดูที่ แอล อี ดี นะครับ ตอนนี้หมุนไปทางไหนเอ่ย ไปทางโน้น อ่า ตอนนี้หมุนมาทางนี้แล้วนะครับ นี่ก็จะไปทางโน้น นี้ไฟสถานะนะครับ ถ้า แอล อี ดี ดวงใดดวงหนึ่งหายไป แสดงว่ากล่องมีปัญหานะครับ หรือว่าถ้าจะเช็คว่ามอเตอร์มีปัญหา มีปัญหาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่ง ถ้าเราหมุนเร่งเปอร์เซ็นต์ความเร็วเพิ่มขึ้น แอล อี ดี ก็จะสว่างตามนะครับ ลองสังเกตดู ถ้าผมหรี่ก็จะหรี่ตาม แล้วก็ดับในที่สุด สมมติผมปิดกล่อง control นะครับ ผมจะดูว่ามอเตอร์ผมเสียไหม ก็ไปหมุนมอเตอร์ดูนะครับ นะครับ ถ้า แอล อี ดี ติดเรียงสลับกันสามดวง แสดงว่ามอเตอร์ยังปกติ ถ้า แอล อี ดี ติดสว่างไม่เสมอกันสามดวงนะครับ อาจจะมีเฟสหนึ่งเฟสใดในสามเฟสช็อตรอบ หรือไม่ติดเลยก็ลวดขาดไปเฟสหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะช่วยบอกสถานะของมอเตอร์ แล้วก็บอกสถานะของกล่อง control ว่าทำงานผิดปกติไหม ผมลองหมุนมูเล่ให้ดู แล้วดู แอล อี ดี นะครับ นะครับ มันจะติดเรียงกัน อ่า ลองหมุนสวนอีกทางหนึ่ง อ่ามา แอล อี ดี ก็จะไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบน ถ้ากลับทางก็จะ แอล อี ดี จะติดจากข้างบนลงข้างล่างสลับกันสามดวง อันนี้คือสถานการณ์ของมอเตอร์ปกตินะครับ ไฟตัวนี้จะช่วยในการบอกช่างนะครับว่าตอนนี้มีปัญหาที่กล่อง control หรือมีปัญหาที่เจ้าตัวมอเตอร์ brushless นะครับ ให้เจ้าของทำการ test แบบที่ผม test ให้ดู แล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ แล้วส่งให้ผมดู ผมจะได้วิเคราะห์การเบื้องต้นได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็พัดลม พัดลมตัวนี้เป็น high speed นะครับ ถ้าต่อจะเสียงดังมากจะไม่ได้ยินเสียงพากย์ ผม on มาให้ใหม่ มดผมปรับไป น่าจะใช้อยู่ประมาณ พันหกร้อย ถึง สองพัน วัตต์นะครับ
กดกดแล้วหมุนมอเตอร์
อ๋อ เออ ใช่ เราหมุนมอเตอร์เนาะ โอเค มาแล้ว สัญญาณพันไม่ตรง เพราะว่าเราหมุนมอเตอร์เมื่อกี้นี้ ถ้าสังเกตนะครับ ผมหมุนขึ้นไปสุดเลยมอเตอร์จะค่อยๆหมุนทำความเร็วขึ้นมานะครับ จะไม่หมุน หมุนตามมือเรานะครับ ครับ เวลาเราลดมันก็จะไม่ลดฮวบ มันก็จะเป็น soft start นะครับ อย่างสมมติผมเร่งจากศูนย์ไปถึงร้อยเลย อ่า เดี๋ยวเราไปดูที่มูเล่ เร่งจากศูนย์ถึงร้อยเลยนะครับ อ่า มันไม่ตรงร่องอ่ะ อันเนี้ย อันนี้คือปัญหาหนึ่งเลยนะครับ ของมอเตอร์ดัดแปลงนะ ว่าเวลามันหยุดเนี่ย ถ้ามันหยุดค้างกลางปุ๊บเนี่ย กล่อง brushless มันจะออกตัวไม่ได้นะครับ มอเตอร์มันจะร้อง อันเนี้ยมันคือข้อด้อยนะครับ เวลามอเตอร์หยุดเนี่ย แล้วยิ่งถ้ามีโหลดนะ ยิ่งออกตัวไม่ได้เลย มันต้องหยุดแล้วลงร่องพอดี ผมก็ไม่รู้ว่าเขาออกแบบมาพัน กี่สล็อตต่อเฟสนะครับ แล้วก็ฝังแม่เหล็กมาเท่าไหร่ ฝังแม่เหล็กมากี่ชุด อันนี้ผมยังไม่ได้ แกะเอาทุ่นออกมาดูนะครับ เพราะว่ามอเตอร์เขายังใช้งานอยู่ กลัวของลูกค้าเขาพัง เดี๋ยวถ้าจริงๆอ่ะไอ้กล่องแบบเนี้ย โดยรวมมันจะมีสองแบบ คือแบบ sine wave กับ square wave ครับ แล้วก็เรื่องเฟส เฟสองศาของมอเตอร์กับกล่องก็ต้องตรงกัน นะครับ มันไม่ใช่ว่ามั่วๆเอามอเตอร์มาใส่ได้เลยนะครับ เราต้องไปดูเฟสของมอเตอร์ดูเฟสของกล่อง นะครับ ว่ามันตรงกันไหมองศามันตรงไหม ในการหมุนถ้าองศาในการหมุนไม่ตรงมันก็จะมีปัญหา เดี๋ยวไว้จะมาทำคลิปเรื่อง เฟสเรื่ององศาของมอเตอร์กับองศาของกล่องอีกครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสนะครับ อันนี้เป็น งานแก้ของลูกค้านะครับ ก็จะประมาณนี้